ออกมาปิดคนท้ายระเบิดลอยไปยังไม่โดนครับแต่สเปรย์เก็บไม่ได้ชนกันแล้วสำหรับทางคาริบิดอเล็กโรบินสันครับยิงเปิดได้ลูกน้องไปก่อนครับผมและกระโดดสวนกลับไปทันทีเลยนายที่นายนายที่นายนายที่นายโดนแชมป์โยยิงร่วงลงมานะครับแล้วถูกซ้ำออกจากเกมไปทันทีครับ เด้งเข้ามาใกล้ๆด้วยครับเข้ามาร่วงลงไปกับการโดนเคาะแต่ถึงไม่โดนเคาะก็มีเนตย้ำต่อครับปามาใกล้มากคิมเดริกครับยิง เก็บน็อกนะครับและโจนยิงเก็บซ้ำไปอีกหนึ่งคนลาเต้ไปเก็บเพชรเรดน็อกได้ครับและฟรองเซ็กซี่ถูกซ้ำออกไปโดยแชมป์ดินโย รับรองว่าซิงครับขอวิ่งหนีมาหลังจากที่ยิงเซลซี่น็อกไปกำระเบิดพยายามจะปาต่อโดนเคาะมาจากลาเต้ครับและสแนปแป๊บยิงลั่นสไนเข้าหัวขโมยคิวไปเลยทันทีด้านบนนี้ลูพินโนโฟครับวิ่งเข้ามาหาทางครัวตาโชคอีกเห็นโจนห้าร้อยโผล่หน้ามาครับเคาะเข้าหัวไปแบบเจ็บหนักๆครับโจนห้าร้อยไปโดนอีกคนยิงแทนครับเป็นเมทิเออร์ที่ยิงล้มลงไปได้ส่วนลูพินนั้นโดนโจนห้าร้อยยิงร่วงและเพื่อนซ้ำให้เมทิเออร์ยังไงครับ ร่วงไปเหมือนกันนะหนูหินเก็บออกจากเกม ระเบิดจากทางอเล็กโรบินสันครับไปโดนเพชรเรดครับมีน็อกเข้าไปอีกหนึ่งทีนะสำหรับทาง ธีรทรไฟว์และคนสุดท้ายของทางสอนสมพงศ์ก็ถูกปิดออกไปอันดับที่เจ็ดครับ กลับมาดูด้านบนนะคิมเดริกโดนยิงร่วงลงไป นายที่นายนายที่นายครับยิงไปได้ครับและก็พยายามเคาะซ้ำออกก่อน ด้านล่างนี้วิกตอรี่เกมมิ่งไว้ก็เหมือนว่าพยายามจะตีเหมือนกันครับกลับมาที่ธีรทรไฟว์กับมิสเอครับ แมตต์แฟรกเกอร์ถูกเก็บออกจากเกมไปแล้วเป็นทางแคริมบิดขโมยคิวไปได้นะครับติ้งตองเนี่ยอันนี้ผมก็ยังไม่รู้อยู่ดีว่าต้องอ่านชื่ออย่างไรผมก็อ่านสองแบบสลับไปสลับมาครับยิงได้ไปอีกหนึ่งคิวและก็เป็นทางสแนปแป๊บโดนยิงร่วงไปโดยเชสครับแสงปาอัดถมๆเข้ามาระเบิดก็ลอยมาด้วยลาเต้โดเนตร่วงลง เหลือกันอยู่สองคนที่ยืนอยู่ครับแจมตินโยขอชุบเซลซี่ขึ้นมาก่อนส่วนลาเต้นั้นคลานเข้า smoke หลบไปโรเซเจอาร์จะมีอะไรปาเข้ามาอีกหรือเปล่ามีแต่ smoke คงไม่ปาไปช่วยเขายิงใส่ไปแต่โดนสวนกลับเข้าหัวยังดีมีหมวกสามป้องกันเติม first aid ขึ้นมาอีกครั้งครับ เข้าวงไปแล้วสองแต่อเล็กโรบินสันจะอ้อมมาปิดคนท้ายระเบิดลอยไปยังไม่โดนครับแต่สเปรย์เก็บไม่ได้อเล็กซ์ยิงเข้าหัวกดโรเซเจอาร์ล้มลงไปและทำให้เหลือเป็นแค่สองคนริฟทูเซกกับเพชรเฟรดครับ นายที่นายนายที่นายเข้ามาต่อครับ อาริมบิด ย่องย่องมาย่องย่องมาปาไฟลงไปใส่ครับไฟย้อยลงไปที่ต้นไม้นะครับไปไม่ถึงจะริฟทูเซกโดนยิงร่วงลงโดยนายที่นายนายที่นายครับเก็บเป็น double kill ไปเลยปิดเพชรเด็ดไปด้วยครับเรียบร้อยหายคู่ธีรทรไฟว์อันดับที่ห้าเหลือกันสี่ทีมสุดท้ายครับ เหลือครบสี่กันเกือบหมดนะวิกตอรี่เกมไม่ไว้สามคนอยู่ทีมเดียว มีสิทธิ์กันหมดครับตอนนี้ลาเต้ส่องไปเห็นกระรอบแล้วครับผม อ่านว่าแกรอบหรือเปล่า หรือต้องการเป็นกระรอบ <laughs> แกรอบด้านบนครับ วิกตอรี่เกมมิ่ง ลอดริโอโผล่มาเจอกับทางดาร์คแบล็ก มีตัวหัวมาแวบๆครับคนละนิดคนละหน่อยเลยขอปาระเบิดตามลงไปครับหลังต้นไม้ระเบิดได้พอดิบพอดีแต่ไม่มีคนอยู่เท่านั้นเอง เดียวดักค่อยๆฉีกมาครับผมและก็ชนกันแล้วสำหรับทางชาริบิดอเล็กโรบินสันครับยิงเปิดได้ติ๊งต้องไปก่อนครับผมและกระโดดสวนกลับไปทันทีโดยนายที่นายนายที่นายนายที่นายทางแชมป์จินโยยิงร่วงลงมานะครับแล้วถูกซ้ำออกจากเกมไปทันทีครับลาเต้กับแชมป์จินโยช่วยกันซ้ำออกไปอีกสองคนอเล็กโรบินสันก็โดนคอซ้ำมาจากคริมินอลครับไลคริมินอลก็หายจากเกมไปทันทีครับตอนนี้แกรอบเหลือคนเดียวแล้วครับพยายามวิ่งหนีดิวดักโดนยิงร่วงลงไปด้วยลอร์ดริโอไปทางนี้ครับกำลังดูเดือดเหมือนมิดเอจะพยายามวนเข้ามาไล่เก็บทางนี้ก่อนครับเพราะว่าอีกฝั่งนึงยิงไปจนเหลือหนึ่งคนแล้วลอร์ดริโอครับช่วยกันกาไซเมอร์ยิงซ้ำไปครับผม เอฟ ซี ฮิลบอยครับผมยิงขึ้นมาได้อัลไซเมอร์ครับเอ็กซ์คลูชั่นยิงกดทางเจสแมนล้มลงแล้วก็เรียบร้อยไปลาเต้เข้ามาเก็บหลอดริโอครับทำ killing spree โชว์ขึ้นมาครับมิดเอด้านบนพยายามที่จะเคาะเก็บซ้ำทั้งหมดและเรียบร้อยหายไปอีกสองเอ็กซ์คลูชั่นที่ยิงน็อกเชสแมนไว้ได้ kill ไปนะครับส่วนทาง เอฟ ซี ฮิลบอยหายออกไปเพราะการเคาะจากลาเต้และเหลือกันเป็นสามต่อหนึ่งครับ Made in Thailand Academy ขึ้นมาเป็น สิบเอ็ด kill ครับผม สาม kill จากลาเต้อีก สอง จากสลอซี่ สาม จากทางแชมป์จินโจและอีกหนึ่งอีก สาม จากทางอเล็กซ์โรบินสัน และอีกหนึ่ง kill สุดท้ายนี้จะเป็นของใครนั้นก็ต้องมาดูกันครับ หรือว่าจะมีการสวนกันมาหาย สาม อันนี้ก็ต้องไปลุ้นกันเหมือนกันเพราะว่าฝั่งนี้ก็กดมาอย่างดุเดือด ได้กันไป สี่ สาม สอง แกรอบยังไม่ได้ kill ครับ แต่เหลือเป็นคนสุดท้ายมีทั้งหมด เก้า kill รวมคาริบิดจะขึ้นมาเป็น killing spree เหมือนกันหรือเปล่า จังหวะที่ สาม คนสุดท้ายกำลังวิ่งโยกหาส่องมาเจอและเป็นซิโรซี่เคาะปิดเลยครับ เรียบร้อยไปสลัท Made in Thailand Academy ได้เกมแรกไปก่อน สิบสอง kill หนึ่งไก่ครับ นำไปเรียบร้อยในแก้วสลามิตอะคาเดมี่เกมแรกนี้ได้กันไปคนละ สาม kill เท่ากันทุกคนครับ